สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 นั่นเองคันนี้ สวยๆเลยครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพนะครับเยอะมากนะครับ ก๊อปรูปทางร้านแต่ละร้านเอามาลงขายเอาก๊อปรูปหน้าร้านเอาไปดัดแปลงเป็นร้านตัวเองแล้วก็หลอกกินเงินมัดจำนะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ ดูช่องทางไหนวิดีโอคอลเลยครับผม มิจฉาชีพไม่มีรถให้ท่านดูแน่นอนนะครับราคาถูกผิดปกตินี่ก็แน่นอนเลยนะฮะ ฝากเตือนด้วยนะครับอย่าโอนมัดจำก่อนนะครับไม่มีการจองโอนจองมัดจำนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับ 4018 นะครับ L4018 ใบมีดด้านหน้าอุปกรณ์หลังเป็นผานพรวนใหม่นะครับผานพรวนใหม่จากค่ายNASAนั่นเองนะครับยางก็ใหม่4เส้นนะครับรถปรับสภาพใหม่หมดเลยนะครับเก็บงานสีไฟมีดด้านหน้าสีฝากระโปรงใหม่นะครับเช็ค ชุดคันหน้าเรียบร้อยนะครับเช็คจุดรั่วซึมนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่อยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาทดลองขับนะครับได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเราอยู่ที่สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ นี่เลยมาลองขับดูนะครับปี 60 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ651 ชั่วโมง อุปกรณ์ โอ้แน่นอนจริง ใครที่สนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับ มาทดลองขับราคาก็ต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ 4018 ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ 365,000 บาทราคาประหยัดนะครับยางใหม่สีเส้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 0953399988 เปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ